ว้าว เฮ้ย ว้าวฮัลโหล โอ้โหโอ้โหทุกคนดูนี่สิ พระเจ้าจอร์จ พระจอร์จเจ้านี่เจ้าไดโนเสารัส หน้าตาเขาเหมือนอูฐมากเลยให้ตายสิ โอ้ ต่อไปนะครับ เจ้าลิงชิมแปนซี เจ้าลิงชิมแปนซี วิ่งตามเจ้าอูฐไปแล้ว ฮ่าฮ่า นี่เจอเจ้าจระเข้วิ่งกัดตูดเลย หนีให้ไวนะครับบอกเลยไม่งั้นเจอเจ้าจระเข้วิ่งกัดตูด นี่โอ้โหโอ้โหตีลังกากันไปแล้ว โอ้หนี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 ให้ไวเลย นี่ ฮ่านี่ก็คือเจ้าช้าง elephant แล้วก็ไดโนเสารัส ไทรเซราทอป ฮ่า นี่คือ ทีเร็กซ์ ไดโนเสาร์ ทีเร็กซ์ ตะโตตะโตโตโตมาแล้วเจ้าไดโนเสาร์เจอกับเจ้าจระเข้ แล้วก็ คลาว คลาววัว วัวนมนะครับ นี่ก็คลาว คลาวแม่วัว โอ้โหโอ้โห นี่มันร้องได้ไงทุกคนไอ้ช้างตัวนี้ ไดโนเสาร์ คอยาว โอเคทุกคน วันนี้ เราลากันไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ทุกคน บายบาย